ก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการทำเงินฟรี True Money Wallet นะครับหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับเดี๋ยวจะทำการถอนเงินให้ดูในคลิปนี้ด้วยในการทำเงินนะครับเราจะทำบนมือถือ Android iOS หรือว่าบนคอมพิวเตอร์เนี่ยก็สามารถทำได้เพราะว่าตัวนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนของการทำบนเว็บไซต์หรือว่าตัว Google นะครับไม่มีแอปให้เราดาวน์โหลดนะใครที่เคยใช้งานในส่วนของเว็บไซต์นี้อยู่แล้วนะครับที่มีชื่อว่า bucksify ดอท คอม เนาะใครที่เคยใช้อยู่แล้วเนี่ยก็ยังเล่นแล้วก็ทำได้เหมือนเดิมส่วนใครที่ยังไม่เคยเล่นยังไม่เคยสมัครในส่วนของเว็บไซต์นี้เลยเนี่ยก็สามารถทำตามคลิปด้านล่างได้ผมมีคลิปวิธีการสมัครไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับเป็นวิธีการสมัครการใช้งานในคลิปเดียวแล้วก็มีคลิปรีวิวการถอนเงินการรับเงินนะครับสำหรับลิงก์การสมัครเนี่ยเราจะปักหมุดไว้ตรงคอมเมนต์ทุกคลิปนะครับใครที่ต้องการสมัครก็ดูตรงคอมเมนต์ปักหมุดนะจะมีลิงก์การสมัครไว้ให้นะครับขั้นตอนการสมัครถ้าเราสมัครไม่เป็นดูตามคลิปที่สอนได้เลยหรือถ้าเราไม่อยากสมัครผ่านลิงก์แนะนำหรือว่าลิงก์เชิญเพื่อนเนี่ยสามารถพิมพ์ชื่อด้านบนซ้ายมือเนี่ยใน Google ได้นะครับแล้วก็เข้าไปในเว็บไซต์ของอ่า Bucksify ได้เลยแล้วก็ทำการสมัครตามคลิปได้นะพอเราสมัครเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็สามารถเข้าใช้งานในส่วนของตัวเว็บไซต์ได้เลยนะครับสำหรับเมนูนะครับที่ขึ้นนะครับเป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดนะถ้าเราอยากให้มันเป็นภาษาไทยเนี่ยให้เราใช้งานผ่านตัว Google Chrome นะครับทั้งในมือถือแล้วก็บนคอมพิวเตอร์สามารถแปลภาษาได้เหมือนกันนะครับคลิกขวาแปลภาษาได้เลยถ้าเป็นในคอมเนาะแต่ถ้าในมือถือเนี่ยมันจะมีจุดสามจุดด้านบนขวามือนะครับแล้วก็ให้เราเนี่ยกดคำว่าแปลภาษาได้เลยนะครับในส่วนของหน้าแรกแผงควบคุมนะครับก็จะมีในส่วนของระดับเลเวลให้ดูว่าเราอยู่ที่ระดับเลเวลเท่าไหร่แล้วก็จะมีทั้งสี่ช่องตรงนี้นะครับเป็นโบนัสประจำวันโบนัสความภักดีรายได้จากการแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนแล้วก็มี quest รายวันให้เราทำนะครับตรงนี้เราสามารถทำตามภารกิจได้เลยเมนูที่สองนะครับก็จะเป็นในส่วนของการถอนเงินนะครับซึ่งการถอนเงินเนี่ยมีสองแบบหนึ่งคือการถอนเงินแบบดิจิตอลก็คือพวกเหรียญคริปโตบิตคอยน์สองคือบัตรของขวัญก็จะมี True Money Wallet แล้วก็ของรางวัลอื่นๆนะครับสำหรับสกุลเงินคริปโตนะครับก็จะมี Bitcoin Litecoin Dogecoin Tron Ethereum บี เอ็น บี ยู เอส ดี ที เราสามารถเลือกถอนเหรียญคริปโตตรงหน้านี้ได้สำหรับขั้นต่ำในการถอนเหรียญคริปโตเนี่ยเขาไม่ได้จำกัดทุกเหรียญนะว่าต้องเท่ากันทุกเหรียญนะครับแต่ละเหรียญเนี่ยใช้ขั้นต่ำไม่เท่ากันนะครับสิ่งที่สำคัญก็คือกระเป๋าคริปโตนะครับเขาไม่ได้จำกัดกระเป๋าด้วยนะเราสามารถเลือกใช้กระเป๋าไหนก็ได้ในการรับเหรียญคริปโตตรงนี้นะครับตามที่เราต้องการได้เลยต่อมาเป็นบัตรของขวัญนะครับซึ่งบัตรของขวัญเนี่ยก็จะเป็น True Money Wallet เอ ไอ เอส Lazada Lotus Shopee Pay แล้วก็มี True Money ด้วยสำหรับ True Money เนี่ยก็คือการเติมเงินนะครับในส่วนของเกมออนไลน์ต่างๆนะครับเป็นบัตร True เนาะหรือว่าเราจะนำบัตร True เนี่ยมาแลกในส่วนของ True Money Wallet ได้โดยการเติมเข้าในส่วนของบัญชี True Money Wallet แต่ว่าเราจะต้องเสียค่าธรรมเนียม ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเริ่มต้นที่ ห้าสิบ บาทนะสำหรับบัตร True Money นะครับผมส่วน True Money Wallet จะเริ่มต้นที่ หนึ่งร้อย บาทอยู่รายการแรกเลย หนึ่งร้อยถึง หนึ่งพัน บาทนะครับตรงตรงรายการนี้เนี่ยเราสามารถแลกได้เลยไม่ต้องเชิญเพื่อนไม่ต้องทำภารกิจใดๆเมื่อเรามีคะแนนหรือว่ายอดเงินครบตามจำนวนเนี่ยเราสามารถกดแลกเงินเข้า wallet ของเราได้เลยนะขั้นต่ำหนึ่งร้อยเนี่ยจะต้องใช้คะแนนอยู่ที่ สองหมื่นแปดพั พันหนึ่งร้อย คะแนนนะครับผมมีอยู่ที่ประมาณ หกหมื่นหกพัน เนาะผมก็จะแลกที่รายการหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทพอเรากดเลือกรายการแล้วเนี่ยมันจะมีช่องให้เราใส่เบอร์โทรศัพท์ด้านล่างนะครับก็ให้เราเนี่ยใส่เบอร์โทรศัพท์ในการยืนยันว่าการถอนเงินนี้เราจะทำการถอนนะเราก็พิมพ์เบอร์ลงไปแล้วก็กดยืนยันได้เลยผมได้ทำการแลกรางวัลไปเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูที่รางวัลอีกรอบหนึ่งว่าเราสามารถแลกรางวัลเพิ่มได้หรือเปล่านะครับตอนนี้คะแนนเหลืออยู่ที่ สองหมื่นสี่พัน นะครับขาดอีกประมาณ สามพัน กว่านะก็จะได้แลกอีกหนึ่งร้อยบาทนะครับเดี๋ยวไปทำคะแนนให้ครบแล้วก็จะมาแลกในครั้งถัดไปนะครับอันนี้คือการแลกเงินนะครับต่อมาให้กดที่เมนูการถอนเงินแล้วก็กดอันที่สามนะตรงนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนของประวัติการถอนเงินของเราทั้งหมดทุกรายการเลยที่เราเคยถอนไปก็จะรวมให้เราตรงหน้านี้นะครับในการแลกเงินนะครับเงินจะยังไม่เข้าบัญชี True Money Wallet แบบโดยตรงนะเราจะต้องรอการตรวจสอบก่อนพอตรวจสอบเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยมันจะมีคำว่าสมบูรณ์ขึ้นตรงนี้นะครับเป็นตัวหนังสือสีเขียวแล้วก็จะมีกุญแจสำคัญนะครับซึ่งในกรอบตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นสีชมพูนะครับให้เรากดเปิดนะครับผมถ้าเราได้รับการตรวจสอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับจากนั้นเนี่ยให้เรากดเติมเงินมันก็จะเด้งเข้ามาที่มูลค่ารางวัลนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทที่เราได้แลกไปแล้วมันจะมีปุ่มเติมเงินตรงนี้นะครับให้เรากดเติมเงินแล้วก็ใส่เบอร์ wallet ในการรับเงินเดี๋ยวตรงนี้เนี่ยให้เราดูที่คลิปด้านล่างได้นะผมมีคลิปสอนไว้ให้อยู่หรือว่าจะรอดูในการรับเงินในคลิปถัดไปก็ได้นะครับเดี๋ยวจะมาเติมให้ดูนะต่อมาก็เป็น My Wallet นะครับหรือว่ากระเป๋าเงินของเราทั้งหมดนะครับคะแนนที่เราคงเหลืออยู่เท่าไหร่เนี่ยมันก็จะคำนวณเป็นค่าเงินดอลลาร์ให้เราดูว่าจากคะแนนที่เรามีเนี่ยเป็นเงินดอลลาร์ประมาณเท่าไหร่นะครับแล้วก็ถอนไปทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่กี่ดอลลาร์นะครับผมถอนไป สี่ร้อยเก้าสิบหก ดอลลาร์แล้วนะครับในส่วนของการใช้งานตั้งแต่เริ่มต้นนะครับเมนูต่อไปเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของข้อเสนอวอนะครับในการสร้างรายได้จากการตอบคำถามหรือว่าทำแบบสำรวจออนไลน์นะครับก็จะมีเว็บไซต์ต่างๆที่เป็นพันธมิตรนะครับอยู่ในส่วนของเครือข่ายของ Bucksify ด้วยนะครับก็จะมี BitLab ซี พี เอ็กซ์ Profit นะครับ TimeWall แล้วก็เว็บไซต์อื่นๆที่มาเป็นพันธมิตรกับ Bucksify นะครับต่อมานะครับวิธีการทำนะกดเปิดได้เลยสำหรับเว็บไซต์ BitLab เนี่ยมันจะมีการทำแบบสำรวจแล้วก็การดาวน์โหลดเกมเข้ามาเล่นทำเงินนะตรงนี้เนี่ยใครเป็นสายเล่นเกมนะครับอย่างเช่นชอบการดาวน์โหลดเกมเข้ามาทำภารกิจมากกว่านะครับมากกว่าการทำแบบสำรวจนะตรงนี้เนี่ยจะมีให้เราเลือกทั้ง Android แล้วก็ iOS นะครับก็สามารถเลือกทำได้เลยนะครับทำตามภารกิจให้สำเร็จนะมันจะมีภารกิจขึ้นมาแบบนี้นะครับผมเห็นไหมแล้วเราก็ทำให้ครบตามระยะเวลาที่เขากำหนดด้วยก็คือก่อนระยะเวลา สามสิบ วันนะครับต้องทำให้สำเร็จนะประมาณนี้ต่อมานะครับของขวัญรายชั่วโมงนะครับอันนี้เนี่ยจะเป็นการกดรับคะแนนฟรีทุกๆหนึ่งชั่วโมงเราสามารถกดดำเนินการในการรับคะแนนเพิ่มได้นะครับต่อมาเป็นในส่วนของ Leaderboard นะครับสำหรับ Leaderboard เนี่ยจะเป็นการจัดอันดับนะครับหนึ่งถึงสิบนะแบบรายวันและก็รายเดือนหากเราใช้งานทุกวันติดอันดับรายวันเนี่ยก็จะมีแถบคะแนนให้เราดูในกรอบสีม่วงด้านขวามือหากเราติดอันดับหนึ่งถึงสิบจะได้รับคะแนนรางวัลเท่าไหร่นะครับเขาก็จะระบุให้เลยนะครับสำหรับรายเดือนนะครับหนึ่งถึงสิบเหมือนกันนะครับถ้าเราติดอันดับได้ก็จะมีรางวัลเพิ่มเติมนะครับหลักแสน ห้าหมื่น สองหมื่นห้าพัน แล้วก็ หนึ่งหมื่น นะครับสำหรับ รางวัลตรงนี้เป็นคะแนนนะไม่ใช่เงินสดนะครับไม่ใช่เงินบาทด้วย เป็นคะแนนที่เราจะเอาไว้ใช้ในการแลกรางวัลต่อไปนั่นเองนะครับต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของเมนูการอ้างอิง หรือว่าการแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนนะครับตรงนี้เราสามารถใช้ลิงก์ตรงนี้เนี่ยในการโปรโมทแนะนำต่อได้เลยทุกช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter ไลน์ YouTube TikTok เราสามารถทำตรงนี้เพิ่มเติมได้สำหรับรายได้นะเราจะได้รับค่าคอมมิชชั่นนะครับต่อการเชิญเพื่อนเนี่ยอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์นะครับของรายได้ของเพื่อนทั้งหมดที่เขาสร้างรายได้เข้ามานะครับเขาก็จะแบ่งให้เรา สิบเปอร์เซ็นต์ถามว่าไม่เชิญเพื่อนได้ไหมไม่เชิญเพื่อนก็ได้นะครับตามความถนัดความชอบของเราได้เลย ซึ่งการเชิญเพื่อนเนี่ยมันก็ไม่มีผลในเรื่องของการถอนเงินเนาะจะเชิญหรือว่าไม่เชิญก็ถอนเงินได้เหมือนเดิมนะครับต่อมาเรามาดูที่ quest รายวันนะครับตัว quest รายวันเนี่ยก็จะเป็นการทำภารกิจในแต่ละวันนะครับเราสามารถรับภารกิจตรงนี้ได้ แล้วก็ทำให้สำเร็จ พอทำเสร็จแล้วเนี่ยเราจะกดรับคะแนนเพิ่มเติมได้นั่นเองนะครับส่วน quest ตลอดชีพนะครับหรือว่าภารกิจตลอดชีพตรงนี้เนี่ยก็ให้เราทำได้นะครับแต่ว่ามันจะทำได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับคะแนนเนี่ยจะได้เยอะมาก แต่ว่าจะทำได้แค่ครั้งเดียวนะก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของการใช้งานแล้วก็การถอนเงินครั้งล่าสุดที่ผมถอนไปก็คือวันนี้เลยวันที่ ห้า เดือนกุมภานะก็รอการตรวจสอบยอดเงินนะครับตามระยะเวลาที่กำหนดนะครับไม่เกิน เจ็ด วันนะครับถ้าหากว่าได้รับการตรวจสอบเรียบร้อยแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปเติมเงินเข้า Wallet ให้ดูในคลิปถัดไปนะฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ